บทที่ 14 ภาษามือหมวดจังหวัดและประเทศ โลกของเรามีประเทศมากมายที่เป็นเพื่อนบ้าน ติดต่อสื่อสารและทำธุรกิจร่วมกัน ซึ่งในแต่ละประเทศก็มีจังหวัด หรือบางประเทศอาจจะเรียกว่ารัฐก็ได้ ประเทศไทยมีจังหวัดแบ่งเป็นภาคต่างๆ ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งควรจะได้เรียนรู้ภาษามือเพื่อนำไปสื่อสารและช่วยเหลือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 1. ภาษามือหมวดจังหวัด ภาษามือหมวดจังหวัดแบ่งเป็น ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง เช่น กรุงเทพมหานคร อยุธยา สระบุรี สรภาคเหนือ เช่น เชียงใหม่ สุโขทัย พิษณุโลก ภาคตะวันออกของประเทศ เช่น ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ภาคใต้ เช่น ภูเก็ต สงขลา สตูล ภาษามือหมวดประเทศ ภาษามือหมวดประเทศมีการประดิษฐ์ท่ามือเพื่อการศึกษาและการสื่อสาร โดยท่ามือส่วนใหญ่มาจากลักษณะของประเทศ หรือมาจากชื่อของประเทศ เช่น ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศจีน ทวีปออสเตรเลีย สามารถทำภาษามือได้ดังนี้ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ทวีปยุโรป สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ อิตาลี ทวีปแอฟริกา แอฟริกาใต้ อียิปต์ ทวีปอเมริกา แคนาดา สหรัฐอเมริกา บราซิล